สวัสดีตอนเที่ยงนะครับท่านผู้ชม วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรครับ มากินแกงใต้นะครับ นี่มาติดตามนะครับวันนี้แกงใต้เป็นไงนะครับ คั่วกลิ้งก็มีนะท่านผู้ชมอาหารหลากหลายนะครับ ครัวนครตามนะครับข้าวแกงใต้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับหลักลักเข้าครับ เพิ่งเข้าเลยครับ มาติดตามนะครับว่าอาหารอร่อยนะครับ มาผมครับ แกงใต้ครับท่านผู้ชมราดข้าวนะครับ แกงได้หลายอย่างมีพะโล้ด้วยนะครับ มีหมูตามนะครับท่านผู้ชม เรามาติดตามนะครับ แกงใต้ครับมีหลายอย่างครับ สามอย่างที่ราคาย่อมเยานะครับ ปลานี่นะครับ ใส่นะครับผู้ชม นี่ครับหลังจากที่เราสั่งมาก็ แบบนี้ครับแต่ว่าที่นี่เขาแถมผักด้วยนะท่านผู้ชม กินรวมผักนะครับ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท นะครับกินข้าว